สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกิจแก้วพิมพ์นะครับ นักศึกษาวิศวกรรมระบบราง ทางกายภาพ ของอุปกรณ์และทางในสถานีรถไฟจิระนะครับ สวัสดีครับ นี่คืออุปกรณ์ยึดเหนี่ยวราง แบบ Fastening System ชนิด E-Grip ของบริษัท ชันดอนนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง E-Grip สอง Shoulder สาม Rail Pad สี่ Insulator ครับผม หนึ่ง ลิ้นประแจ Sliding Chair Bed Head และนี่คือ Point Machine และนี่คือ Point Indicator และนี่คือรางรางกันเช็คเร็ว และนี่คือเหล็กประกับรางแบบธรรมดาแบบสี่โบลต์ และนี่คือประกับรางแบบ จี อาร์ เจ แบบสี่โบลต์ และนี่คือหมอนรองรางชนิดคอนกรีต sleeper ครับ และนี่คือ concrete barrier แบบติดตั้งอยู่บนประแจนะครับ นี่คือตัวดักตกรางนะครับ และนี่คือแป้นปะทะ หรือ Buffalo Stop และนี่คือ ทางหลัก main line นะครับ และนี่คือทางหลีก siding track นะครับ และนี่คือ Single Crossover นี่คือทางหลีกตันนะครับ และนี่คือทางรถไฟในสถานีจิระนะครับ เป็นรางหัวอ่อน บี เอส ร้อยนะครับ และนี่คือหลักเขตปลอดภัย